โอ้ย ว่าสิมาตัดผมครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ร้านอื่นก็บ่อึดบ่อยากดอก แต่ว่ามันเป็นผู้ชายตัดให้เนาะ มันก็บ่คักละเว้ย มาร้านนี้มันน่ะมีผู้สาวตัดให้ซินี่ เว้ย ผู้ใดสิบ่อยากมาเนาะ งามกะด้อ ไสล่ะ ไอ้หยังล่ะหั่น โอ้ เพิ่นเต้นออกกำลังกาย อีหล่าเอ้ย มา มา มาตัดผมให้พ่อใหญ่ดูนี่
สวัสดีจ้า พ่อใหญ่มาตัดผมบ่จ้า
อุ้ย โอ้ เต้นออกกำลังกาย
จ้า
โอ้ย แต่ว่าพ่อใหญ่ออกกำลังกายบ่ได้เต้นแบบนี้เด้
แล้วพ่อใหญ่ออกกำลังกายแบบใดจ้า
บ่ได้เต้นแบบนี้ ออกแต่แอว มันเต้นบ่ไหวเนาะ
โอ้ย เจ้ากะเว้าไป
เต้นบ่ไหวเนาะ
พ่อใหญ่สิตัดผมทรงใดน้อจ้า
ทรงใดก็ตัดโลด
เอาแม่นบ่
มันยาวแล้ว สิออกพรรษาแล้ว
บ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่ตัดผมแล้วสิกันบ่
ฮะ หยังเกาะ
พ่อใหญ่ตัดผมแล้วสิกันบ่
ได้ก็ดีหั่นแหละเนาะ
เอาอยู่บ่จ้า
บ่ต้องตัดดอกสั้นผมหั่น เอาก่อนโลด โอ้ย มันละมักแต่แนวหมู่นี่ มันก็เฮ็ดนาผู้ใด ในอีหลีมันก็บันเทิงแล้วเนาะ เที่ยวมาซุมื้อพู้นแหล้ว
พ่อใหญ่เจ้าเข้าใจว่าจั่งใดนี่
เอาก็สิเข้าใจคือได้ยินน่ะตัว คือว่าตัดผมแล้วสิกันบ่คือว่าซั่น
โอ้ย ข่อยบ่ได้หมายความว่าจั่งซั้น
เอาจังได๋ซั่น
ข่อยว่า เจ้าตัดผมแล้ว เจ้าสิกันผมเจ้านำบ่
โอ้สิกันผม
จ้า
โอ้ยหากินซีนเด้ แล้วเว้าคุ้มเครือเนาะแล้วเว้าให้พ่อใหญ่ดีใจเบิดเว้ย เอาบ่แม่นเชิงกันดอกว่าติ
เจ้าก็เว้าไป
โอ้ย เบิดเลยซั่น
โอ้ยอายุหลายแล้ว เจ้าเซิงไหวอยู่บ่พ่อใหญ่
โอ้ยงามปานนี้ไหวบ่ไหวก็สิบืนเอาดอก บ่ต้องเป็นห่วงดอกเรื่องนั้นน่ะ
โอ้ยน้อบ่แม่นจ้า
โอ้ตกลงบ่แม่นน่ะนอนนำกันดอกว่าติ
มาคือห่าวแท้น้อพ่อใหญ่
เอาซั่น บ่ได้นอนนำก็ได้มองได้ซูนก็พอมีแฮงก็ดอกซั่นเนาะ ก็สิใครก็ล้านผู้ชายตัดอยู่ดอกติซั่น